หวานมดไต่ คู่รักคนดังเปิดภาพพรีเวดดิ้งส่งท้ายก่อนเข้าพิธีวิวาห์ สวมแหวนคุกเข่าขอแต่งงานกันไปเมื่อช่วงกลางปี 2021 ที่ผ่านมาสำหรับคู่ของเชนณัฐวัฒน์เปล่งสิริวัฒน์ และแพรพิไลรำพาสิริสุรีพัฒน์และวันนี้วันที่ 17 มีนาคม 65 ก็ได้ฤกษ์ดีเตรียมควงคู่เข้าพิธีวิวาห์ ล่าสุดคู่รักเชนแพรได้ปล่อยภาพพรีเวดดิ้งส่งท้ายจัดเต็มหลากหลายสไตล์แนวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหวานหวาน แนวคู่สร้างคู่สมดูสวยหล่อเหมาะสมกันสุดๆพรีเวดยังขนาดนี้งานแต่งจะขนาดไหนต้องรอชมกันทางทีมงาน SBB Daily ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ